สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง cryptopop นะครับ คลิปนี้นะครับผมจะพาเพื่อนมาดูวิธีการลงทุน Bitcoin แบบระยะยาวนะครับ ซึ่งหลายคนเนี่ยก็คงรู้อยู่แล้วเนาะมันมีทั้ง ดี ซี เอ ใช่ไหมครับ อาจจะเคยได้ยินกันมาบ้าง ถึงบางคนอาจจะไม่เคยลองเนาะ แต่ผมจะมาให้ดูนะว่าการลงทุนระยะยาวเนี่ยมันมีข้อดียังไงนะครับ แต่ก่อนไปเริ่มคลิปนะ ผมจะบอกเพื่อนๆว่าตอนนี้เนี่ยผมจัดกิจกรรมหนึ่งขึ้นมานะครับ เป็นกิจกรรมช่อง cryptopop เนี่ย X กับ Bitget นะครับ แน่นอนครับเวลาช่อง cryptopop มาแจกอะไรสักอย่างเนี่ยนะครับ ผมก็จะทำกิจกรรมให้มันแบบใหญ่ๆไปเลยเนาะรอบนี้นะครับผมจะมาแจกรถ BYD Seal นะครับเป็นรถยนต์ไฟฟ้าจากประเทศจีนนะครับสำหรับคนที่ไม่รู้จักเนี่ยก็อาจจะ search ใน Google หรือว่า ChatGPT ได้เลยนะ ซึ่งกิจกรรมเนี่ยนะครับจะเป็นการแข่งเทรดนะครับ คนที่ได้ที่หนึ่งเนี่ยจะได้รถ BYD Seal นะครับ ส่วนคนที่ได้ที่ สอง ที่ สาม ที่สี่เนี่ยก็จะได้พวก iPhone นะครับ แล้วก็ iPad แล้วก็ AirPods อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ตามลำดับไปเนาะ ก็เดี๋ยวผมมาจะทิ้งลิงก์สมัครเนี่ยนะครับไว้ที่คำอธิบายใต้คลิปนะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะครับขอสงวนสิทธิ์ไว้สำหรับคนที่สมัคร Bitget ผ่าน cryptopop เท่านั้นนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีการเทรดแล้วก็ติดอันดับเนี่ยนะครับเพื่อนๆก็จะได้รับรางวัลตามที่ระบุไว้ในกิจกรรมเลยนะ เวลาเพื่อนๆดูคลิปผมเนี่ยนะครับก็จะเห็นเนาะว่ามันมีคำอธิบายใต้คลิปนะครับก็กดเพิ่มเติมขึ้นมาเนาะก็จะเห็นนะครับว่าจะมีลิงก์สมัคร Bitget นะครับอันนี้เนี่ยเป็นการสมัคร Bitget ผ่าน cryptopop นะครับเพื่อนๆกดเข้าไป หลังจากนั้นนะครับเพื่อนๆก็ทำการกรอกอีเมลนะครับกรอก password ที่เราจะตั้งแล้วก็กดติ๊กถูกตรงนี้นะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็กด create account และทำการ เค วาย ซี นะครับ เค วาย ซี คืออะไรเนาะก็คือการยืนยันตัวตนบัญชี ให้เขารู้ว่าคุณเนี่ยมีตัวตนจริงๆนะซึ่งกระบวนการทั้งหมดเนี่ยนะครับเพื่อนๆความจริงแล้วมันใช้เวลาไม่ถึงชั่วโมงเลยนะไม่ว่าจะเป็นการยื่น เค วาย ซี แล้วก็ตรวจนะถ้าเกิดว่าเจ้าหน้าที่อยู่พอดีนะครับเขาอาจจะใช้เวลาตรวจแค่ไม่ถึงชั่วโมงด้วยซ้ำนะครับหลังจากที่เพื่อนๆมีการเปิดบัญชีผ่าน cryptopop เรียบร้อยเนี่ยให้เพื่อนๆมาดูที่คำอธิบายใต้คลิปอีกรอบหนึ่งนะครับแล้วก็จะมีลิงก์ที่ผมใส่เข้ามานะเขียนว่ากิจกรรม cryptopop x Bitget แจก BYD Seal นะครับก็จะเข้ามาที่หน้าตาเว็บแบบนี้นะครับ โดยกิจกรรมนี้นะครับก็จะประกาศรางวัลอีกทีอีก สิบสาม วันนะครับ เพิ่งเริ่มมาได้ประมาณ สาม วันนะครับ ผมมีการประกาศลงทางไลน์กลุ่ม แล้วก็ Discord ไปเรียบร้อยแล้วเนาะ คนเข้าร่วมเนี่ยมีแค่ สี่ คนนะครับ ในตอนนี้นะที่เทรดจริงๆนะ ถ้าเกิดใครเข้าร่วมเนี่ยผมการันตีเลยว่าถ้าเกิด volume คุณถึงเนาะ คุณจะได้ของรางวัลเหล่านี้แน่นอนนะครับ ที่หนึ่งเนี่ย BYD Seal นะครับ ที่สอง iPhone นะครับ ที่สาม iPad นะครับ ที่สี่ถึงที่แปดเนี่ย AirPods แล้วก็ที่ เก้า ถึงที่ สิบแปด เนี่ยได้ ยู เอส ดี ที ห้าสิบ ยู เอส ดี ที เนาะ โอเคครับ ทีนี้มาถึงข้อดีของการมีพอร์ตระยะยาวแยกไว้เนาะว่ามันดียังไงบ้างนะครับ ซึ่งระยะยาวเนี่ยถ้าเกิดทุกคนมาดูกันเนี่ยก็จะรู้นะว่าเออถ้าเกิดถือเกิน สี่ ปีเนี่ยซึ่งเป็นระยะเวลาของการ halving ถูกไหมครับ ยังไงก็กำไรเนาะแต่ส่วนมากเนี่ยที่บางคนอาจจะไม่กล้าถือระยะยาวเนี่ยแล้วจินตนาการกลัวกันไปเนี่ยคืออะไรนะครับ คือบางคนอาจจะกลัวว่ามันจะมีแบบนี้แบบนี้นะครับเป็นสีแดงแท่งลงมา หนึ่ง ปีอย่างเงี้ยแล้วบิตคอยน์กลับไปอยู่ที่แบบ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ดอลลาร์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งพูดตามตรงนะถ้าเกิดว่าบิตคอยน์เนี่ยมันไม่เจอเหตุการณ์ที่ แปลกจริงๆ เช่น มีคนสามารถคิดค้นวิธีการแฮ็ก Bitcoin address ใครก็ได้ แค่รู้แค่ address เนี่ย ผมคิดว่า Bitcoin ไม่มีทางกลับไปถึงราคาแบบ เริ่มต้นหรอกนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามันเกิดเหตุการณ์แบบนั้นขึ้นมาจริงๆเนี่ยโอเค แปลว่า Bitcoin มีโอกาสที่จะกลับไปถึงราคาเริ่มต้นนะครับ คืออาจจะตายเลยแหละ ถ้าเกิดว่าสามารถแฮ็กรหัสใครก็ได้ โดยการรู้แค่ address เนี่ย แต่ในตอนนี้ยังไม่ได้ถูกไหมก็แปลว่าถ้าเกิดเราดูตามสถิติแล้วเนี่ย ถ้าเกิดเราเก็บระยะยาวนะครับ ซึ่งการเก็บระยะยาวเนี่ยนะครับจะแบ่งออกเป็น สอง แบบนะครับ แบบที่ทุกคนส่วนมากค่อนข้างได้ยินกันบ่อยเนาะคือ ดี ซี เอ นะครับ ส่วนอีกแบบหนึ่งเนี่ยเขาเรียกกันว่า lump sum นะ ผมไม่รู้ผมออกเสียงถูกไหมนะครับ ผมขอเรียกมันว่า lump sum แล้วกัน ขออธิบายก่อนว่า สอง แบบนี้มันต่างกันยังไงนะครับ แบบแรกคือ ดี ซี เอ นะ ดี ซี เอ เนี่ยมันคือการที่เราเนี่ยซื้อโดยไม่สนใจราคานะครับ อย่างเช่นผมตั้งเป้าไว้ว่าผมจะซื้อทุกวันจันทร์นะครับ แล้วก็จำนวนที่เราตั้งเป้าไว้เนาะทุกวันจันทร์หนึ่งร้อย บาท เริ่มตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเนาะ ก็สมมติวันนี้วันจันทร์นะครับ ผมก็จะ ดี ซี เอ หนึ่งร้อย บาท ทุกวันจันทร์นะครับ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ สุดท้ายเนี่ยก็เป็นการซื้อ Bitcoin เหมือนกัน แต่เป็นการเติมเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เป็นการเล่นระยะยาว ส่วน lump sum เนี่ยแน่นอนว่าคนละแบบนะครับ อันนี้เป็นการลงเงินก้อนเดียวตู้มเลยวันนี้นะครับ สมมติคุณมีเงินอยู่ทั้งหมด สิบ ล้านบาทเนี่ย คุณลงเงินก้อนเดียวตู้มเลยวันนี้สิบ ล้านบาทตอนนี้เลย แล้วก็ไม่กลับมาดูมันอีกเลย สิบ ปีนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ว่าเพื่อนๆถนัดทางไหนเนาะ ถ้าเกิดคิดว่าเราแบบปวดหัวมากแล้วกับ Bitcoin เนี่ย เล่นมายังไงก็ขาดทุนเนี่ย ไม่อยากจะมานั่งดู ดี ซี เอ เพราะเดี๋ยวกลัวใจหวั่นไหวอีกนะครับ ก็เล่นแบบ lump sum ไปเลย คือตุ้ม สิบ ล้านไป แล้วก็ไม่มาแตะอีกเลยนะครับ แล้วค่อยกลับมาดูอีกที สิบ ปีข้างหน้า แต่ถ้าคิดว่าใจเราเนี่ยนักเลงพอนะครับ แบบว่าคิดว่าจะวางแผนอย่างนี้แล้วจะไม่ยุ่ง ก็คือจะทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเนี่ย ต่อให้เราคำนวณว่ามันจะตกแต่เราก็จะซื้อถั่วตลอดทุกอาทิตย์อย่างเงี้ย ถ้าคุณคิดว่าคุณทำได้นะครับ ก็สามารถ ดี ซี เอ แล้วก็ให้ผลตอบแทนที่ดีได้นะครับ แน่นอนว่าผมมาคำนวณให้เพื่อนดูเลยดีกว่าว่า ถ้าเกิดเริ่มตอนนี้เนี่ยมันสายไปไหมนะครับ อย่างแรกที่เพื่อนๆต้องทำตามผมเลยนะ คือตอนนี้เพื่อนๆต้องหยิบกระดาษขึ้นมา หรือว่า iPad iPhone อะไรก็ได้จดโน้ตไว้เนาะว่า ในตอนนี้เนี่ยเรามีเงินเย็นเท่าไหร่ สมมตินะครับว่าตอนนี้ทุกคนมีเงินเย็นเท่ากันเนาะ สมมติว่า หนึ่งแสน บาทละกันนะครับ ทุกคนมีเงินเย็น หนึ่งแสน บาท แล้วต้องการจะเริ่มลงทุนระยะยาวตอนนี้เลยเนาะ ก็ผมจะคำนวณให้นะครับ ก็แน่นอนว่ามันจะแบ่งออกเป็น สอง แบบถูกไหมคือแบบแรกคือ lump sum แล้วก็ ดี ซี เอ เนาะ ผมจะคำนวณให้นะครับว่า สอง แบบนี้เนี่ยเพื่อนๆจะได้เงินเท่าไหร่เนาะ ราคาบิตคอยน์ในตอนนี้นะครับณเวลาที่ผมอัดคลิปปัจจุบันเลยนะ เก้าหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยสี่สิบแปด หรือว่า สี่สิบห้า นะครับ มันจะคำนวณมาให้เราแบบเฉลี่ยเลยนะ คือ ในแต่ละปีเนี่ยส่วนมากเนี่ยบิตคอยน์จะมีอัตราการเติบโตเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งมันอาจจะมีการหักลบกับตลาด bearish ไปแล้วเนาะ แต่มันคำนวณว่าถ้าเราถือระยะยาวเนี่ย โดยส่วนมากเนี่ยจะได้กำไรประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้เนี่ยจะเป็นแผนการลงทุนระยะเวลาประมาณ สิบ ปี ซึ่งตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดผมเริ่ม หนึ่งแสน บาทตอนนี้นะ เป็นเงินก้อนเดียวแบบล่ำซำนะครับ ขอเริ่มที่ล่ำซำก่อน เป็นการลงเงินก้อนเดียวเลยตุ้มซื้อตอนนี้เลย หนึ่งแสน บาท และถือไว้ สิบ ปี โดยใช้อัตราการเติบโตเนี่ยอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีถูกไหมก็ใน สิบ ปีเนี่ยจาก หนึ่งแสน บาทเนี่ยเพื่อนๆเปิดพอร์ตกันมาอีกทีนะครับ ก็อาจจะมีเงินอยู่ที่ประมาณ สองล้านแปดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ หรือพูดง่ายๆก็คืออีก สิบ ปีมาเปิดเนี่ย เพื่อนๆอาจจะมีเงินขึ้นมาถึงประมาณ ยี่สิบแปด เท่า หรือว่า ยี่สิบแปดจุดเก้าสาม เท่านะครับ อันนี้เป็นการคำนวณจาก เอ ไอ มาเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมาลองอีกแบบล่ะ เป็นการลงทุนแบบ ดี ซี เอ นะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับว่าเงินทุนเรามีอยู่ หนึ่งแสน บาทเหมือนกันถูกไหม ซึ่งใน สิบ ปีเนี่ยนะครับจะมีทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบ เดือนนะครับ แปลว่าถ้าเกิดผมจะลงทุนแบบ ดี ซี เอ เนี่ย ผมจะต้องซื้อ Bitcoin เนี่ยเดือนละ แปดร้อยสามสิบสามจุดสามสาม บาทนะครับ ซึ่งมันอาจจะได้ Bitcoin ออกมาแบบหลักซาโตชิอะเนาะ ก็แน่นอนว่าไม่มีปัญหาซื้อได้อยู่แล้วถูกไหม ซึ่งผมก็จะใช้สูตรเหมือนเดิมเลยนะครับ คือผมจะได้กำไรปีละ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สุดท้ายแล้วเนี่ยผมจะมีเงินอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นหนึ่งพันหกร้อยหกสิบเจ็ด บาท แปลว่าโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ย ดี ซี เอ เนี่ยอาจจะได้ประมาณ สิบสอง เท่าถูกไหม แต่ว่าล่ำซำเนี่ยจะได้ประมาณ ยี่สิบแปด เท่าเลยนะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับว่าอันนี้ต่างกันหลักล้านเลยนะ เพื่อนๆต้องชั่งใจดูเนาะ การที่มันต่างกันอย่างนี้เนี่ย เพราะว่าการลงทุนแบบล่ำซำหรือว่าลงทุนแบบเงินก้อนเดียวตุ้มซื้อสิบล้านเนี่ย มันได้ทบต้นทบดอกนะครับ มันได้ทบไปเรื่อยๆ แต่การลงทุนแบบ ดี ซี เอ เนี่ยเป็นการลงทุนแบบรายเดือนถูกไหม มันทำให้บางส่วนของเงินที่ลงทุนในภายหลังเนี่ยมีเวลาทบต้นทบดอกน้อยกว่าการลงทุนแบบล่ำซำนะครับ สุดท้ายผลมันเลยออกมาค่อนข้างต่างกันเนาะ อันนี้มันก็จะอยู่กับวิธีการที่เพื่อนๆสะดวกนะครับว่าสนใจแบบไหนนะครับ ผมต้องบอกก่อนนะครับว่าอันนี้เนี่ยเป็นเพียงแค่การคำนวณคร่าวๆโดย เอ ไอ นะครับ มันไม่ได้บอกว่าคุณจะต้องได้แบบนี้เป๊ะๆนะ บางทีพอเราทำออกมาอีกที สิบ ปีเนี่ยอาจจะเป็นได้ สาม ล้านก็ได้ หรืออาจจะได้แค่ล้านเดียวก็ได้ ไม่มีใครรู้นะครับ อันนี้เป็นการคำนวณโดย เอ ไอ ที่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะจริงหรือเปล่าเนาะ แต่ทีนี้นะครับมีอีกแบบหนึ่งนะครับที่เพื่อนๆอาจจะอยากลองเนาะ ซึ่งเป็นแบบที่ผมใช้นะครับ คือการ ดี ซี เอ แต่เป็น ดี ซี เอ ที่เขาเรียกกันว่า Dynamic ดี ซี เอ นะครับ การที่เราจะทำ Dynamic ดี ซี เอ ได้เนี่ยนะครับ เราต้องดูจากกราฟเป็นหลัก การทำ Dynamic ดี ซี เอ เนี่ยคือพูดง่ายๆเลยนะ มันคือการ ดี ซี เอ นี่แหละนะครับ แต่จะเป็นการแบ่ง ดี ซี เอ เป็นช่วงๆนะครับ คือสมมุติว่าถ้าเรา ดี ซี เอ แบบปกติเนี่ย คือเราจะวางแผนไว้เนาะว่าทุกวันจันทร์เนี่ยเราจะ ดี ซี เอ หนึ่งร้อย บาทนะครับ เป็นจำนวนเวลากี่ปีก็ว่าไปนะครับ แต่ของผมจะไม่เหมือนกัน ของผมจะเป็นการวางไว้ว่าถ้าเกิดว่าช่วงนี้เนี่ย Bitcoin เป็นตลาด bullish ผมจะ ดี ซี เอ น้อยกว่าปกติ ตั้งแต่ที่ราคา Bitcoin มีการเลย high เก่าขึ้นมานะครับ สมมุติว่าเป็นปี สองพันสิบหก นะครับ ราคา Bitcoin มีการเลย high เก่าขึ้นมาปุ๊บ ช่วงเวลานี้เนี่ยผมจะเริ่ม ดี ซี เอ น้อยลงแล้ว ตั้งแต่ช่วงนี้เป็นต้นไปผมจะหันมา ดี ซี เอ แค่ ยี่สิบห้า บาท ทุกเดือนสมมุตินะ ไปเรื่อยๆนะครับ จน Bitcoin เนี่ยกลับมา confirm การเป็น bearish อีกรอบหนึ่ง ผมก็จะไป ดี ซี เอ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บาทนะครับ ซึ่งเพื่อนๆจะเห็นเนาะว่าผมเนี่ยแบ่งกันชัดเจนเลยนะว่าผม ดี ซี เอ ช่วง bullish เนี่ยค่อนข้างน้อยมาก แต่ผมจะ ดี ซี เอ ช่วง bearish เนี่ยค่อนข้างเยอะมากกว่าปกตินะครับ ทีนี้เพื่อนๆลองมาดูนะครับว่าการลงทุนแบบ Dynamic ดี ซี เอ แบบผมเนี่ยมันจะได้ผลตอบแทนยังไงนะครับ อีก สิบ ปีข้างหน้า ก็ผมจะแบ่งเป็นอย่างนี้นะครับ ในช่วง bearish เนี่ยโดยส่วนมากเนี่ย สิบ ปีเนี่ยมันจะมีอยู่ทั้งหมด สี่ ปีนะครับ ส่วนช่วง bullish เนี่ยถ้าเกิดเรามาคำนวณดีๆ ส่วนมากมันจะอยู่ประมาณ หก ปีถูกไหมก็จะเป็น สิบ ปีพอดีนะครับ โดยผมจะคำนวณว่าช่วง bearish เนี่ยผมจะลงประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทต่อเดือนนะครับ ส่วนช่วง bearish เนี่ยผมจะลงประมาณ ห้าร้อยห้าสิบสี่ บาทต่อเดือน ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าคำนวณไปมาทั้งหมดแล้วเนี่ย โดยผมไม่ได้คำนวณเองนะ ผมให้ เอ ไอ คำนวณนะครับ ก็ผลลัพธ์เนี่ยมันจะออกมาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งล้านหกแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ ซึ่งเพื่อนๆจะเห็นนะว่าถ้าเกิด ดี ซี เอ แบบ lump sum เนี่ยผลตอบแทนมากสุด แต่อันนี้เนี่ยก็เสี่ยงสุดนะ เสี่ยงที่จะดอยหนักที่สุด ถ้าเกิด Bitcoin มันเกิดการล้มหรือว่าไม่เป็นไปตามแผนที่เราคาดไว้นะครับ ส่วนถ้าเกิดคำนวณแบบ ดี ซี เอ เนี่ยก็จะเป็นอะไรที่เสี่ยงน้อยหน่อยนะครับ แล้วก็จะได้ผลตอบแทนน้อยกว่าแบบ lump sum ด้วยนะครับ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆมาลงทุนแบบ Dynamic ดี ซี เอ แบบผมเนี่ยมันจะเป็นการเสี่ยงแบบค่อนข้างตรงกลางนะครับ ไม่ได้เสี่ยงมากเกินไปแบบลงทุนก้อนเดียวเราไม่กลับมาดูเลย แล้วก็ไม่ได้ลงทุนน้อยเกินไปในช่วงที่เป็นตลาด bearish ซึ่งเราควรจะกอบโกยถูกไหมครับ ก็จะเป็นอะไรที่อยู่ตรงกลางนะครับ ก็จะได้ผลตอบแทนที่ดีกว่า ดี ซี เอ แบบปกตินะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆมาเห็นที่ผมบอกเนี่ย เอ ไอ มาคำนวณให้หมดเลยนะว่าการลงทุนระยะยาวเนี่ยยังไงเพื่อนๆก็กำไรถูกไหม ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆคิดว่ามันจะกำไรเนี่ยก็ควรจะแบ่งพอร์ตเอาไว้สักหน่อยนะครับ เป็นพอร์ตระยะยาว ทุกอย่างเนี่ยหลังจากเนี้ยมันจะอยู่ที่ตัวเพื่อนๆแล้วแหละนะครับ ว่าเพื่อนๆจะทนได้ไหมที่จะไม่ขายมันในช่วงที่เป็นตลาด bearish หรือจะไม่ขายมันตอนที่มันกำลังพุ่งแรงเนาะแต่ขายตอนที่มันมาถึงเป้าหมายตามระยะเวลาที่เราตั้งเป้าไว้นะครับ ก็ถ้าเกิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์เนาะผมขอแค่อย่างเดียวเหมือนเดิมเลยนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับ ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ